แม่จ๋าหญ้าไม่มีเลย ช้างก็ยังตกงาน <laughs> อาส่องนะดิ้งแม่นามุดได้เลย
เอาซ่องหมดแล้วเนาะ อายทำไม
โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
น้ำเย็นก็มีได้เหรอนะตู้เย็น
ผู้มืดว่าอายมีภัย
อ้าวเหรอ อันนี้กินน้ำเย็นไม่เย็นไม่ได้เลยไม่อร่อย
แกล้งโง่ยื้อใจ
นะ
บ่ให้เจ้า ลา
เออ
เฮ็ดดีน้ำสุยาง ส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา
ให้ติปนักร้องได้นะคะนักร้อง
อย่าทำแบบนี้เด้อจ้าแพงปานหน่วยตา
<laughs> ยายนวลนะคะร้องเพลงแรกยาแล้วตอนนี้
อายยังนอกใจ มืออายสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้า ได้ข่าวคาดองกองสูงเจียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโตเฮา มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บปานใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่า คือรบเจ้าออกจากใจ
ไอ้เยอะไอ้เยอะนะคะขายกล้วยคอยอ้ายละเด้อตอนนี้นะคะไม่ได้ขายก้อยแล้ว
ทีนี้ก็จะ
ยายนวลขายกล้วยคอยอ้ายอ้ายคนไหนเฮ้ยมีอ้ายแถวบ้านแล้ว
<laughs> ทีนี้
ใช่ไหม
โอ้ยแม่นวลก็พูดแบบนี้แหละ ถ้ามีตั้งนานแล้วแม่แม่จ๋า
อยู่คนเดียวดีแล้วเนาะ
อยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs>
เอาสามโอ้โห
โอ้โห
300คะแนนเอาคะแนนหรือเอาย่ายายนวล
เย่เย่ ฮะ
300เอาคะแนนหรือเอาย่าเยอะเยอะ
เอาย่าก็ได้แม่เอาย่าได้จ้าแม่นา
เอาย่านะคะ คุณแม่พาออนนะคะกราบพระคุณนะคะคุณแม่อาไป
คุณแม่พาออนจ้าเบจแม่ขอบคุณหน่อยนะ ค่ะเดี๋ยวจะขายกล้วย
ตอนนี้รถย่าอยู่กับแม่โคค่ะเอาใช่ไหมคะคุณแม่
จ้าฝากกราบขอบพระคุณค่ะ แม่หมอ
คุณแม่พาออน
คุณแม่พาออนสาธุบุญเด้อแม่บารมีคชสารพระครูประกรรมคุ้มครองแม่นะคะ บุญหนุนนำนำส่งนะคะ แม่ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะรวยๆเฮงๆปังๆขอบคุณค่ะ ขายกล้วยค่อยอายเด้อค่ะเด้อ เรียกแม่แม่เข้ามาหรือเรียกหรือแม่แม่จะหนีหมด
ร้องไปเลยนะ ตัวตนของเรา เห็นไหมได้แล้ว300โอ้โหได้ย่า18
เย่เย
มัดแล้วยายนวล
่
ยายนวล ขอบพระคุณนะคะต้นสับรถมีเข้ามามีค่ะคุณแม่
ตะนา
น่าจะ2-3 วัน
มาลายมั้งไหม
มีค่ะคุณแม่ชาลีแต่ว่าเป็นของชัยภูมิก็เอาไปเนาะ
เมตตายายนวลด้วยเด้อคุณแม่จ๋า
เอาของชัยภูมินะคะแม่
ขายก้อยคอยอายอยู่เพิ่มมัดใจข้างปั๊มน้ำมัน
เพราะว่าสั่งวันนี้แล้ว สั่งเจ้าใหม่เขาบอกว่าเอา2วัน
โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น
ก่อนสิ้นเดือนนี่แหละค่ะแม่
วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา ไอ้เคยมาสั่งพวงนมย่างลวกคันแท้นาก้อยขมขมให้อายแน่ละคมไตมา
พี่มาเช้าแม่คนใช่ใช่นะ
บ่เอาเรื่องใจ
แม่มาเช้าเสมอเลยอ่ะ
มือน้องคนก้อย
แม่ทำงานเหรอคะ
ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี
คุณแม่ชาลีประมาณ 3-4วันแหละเผื่อเฉยๆเพราะ
่ กินหลายแปนเกือบลืมตามบ
ว่าอีก2 วันเราแต่ว่าเราต้องพูดเผื่อเนาะ
ี พวงขาไปติ คมหน่อยทั้งวัน ค่ะขอบคุณสำหรับคะแนนเนาะนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะแม่ฝากยายนวลช้างตกงานสักช่องสัก ไว้แกพีเคหนึ่งฝรั่ง <laughs> พี่พูดมูจุ ได้กับบุญดัลมานะแต่บุญผสมผสมกี่คุ้งไงล่ะ จ้าขอบคุณมากนะแม่
มาเด้อจ้ะคุณแม่ท่านไหนจะป้อนเชือกไหนบ้านไหนนะคะ
มาไหนเฮ้ยพี่น้ำงัดน้ำเสีย
จำปาโพดสองแก้วสองจ้าแม่จ้ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ แม่จ๋าฝากยายนวลด้วยเด้อขายผลไม้ก็ไม่ได้นะคะดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะ
โพดสองแก้วสองนะคะจากคุณแม่ B2
อยู่ถึ งตี 1ทุกวันนะคะ
แม่ B2 จ้ะ
แม่น้อยมาไหมนี่แม่น้อย
ที่เมตตา
แม่น้อยแม่ตุ๊กบุญจุแม่นบ่
นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ ลูกสาวคุณแม่ทำไมตื่นสายป่านนี้ยังไม่มากันเลย
กลัวเขานาน
สาวกันเรา
อ๋อ
แม่จอยสวัสดีค่ะแม่จอย ไม่เห็นเข้ามาเอาอันนี้เลยน้ำอบ
โอ้ยบุญสมพเนาะกลัวสว่างกับปัดนัก
มาเหล็ก แม่จอยจ๋าสวัสดีนะคะ
เนี่ยเพลงในมือเพลงกำลังดังนี่ ตัวแฟนว่าจังใด
เออ
เนี่ยเพลง
ร้องเลยเออ จดคีย์มาเรียบร้อยเลยยายนวล
จดคีย์มาเรียบร้อย
ตัวแฟนว่าจังใด
คีย์ <coughs> ตัวแฟนว่าจังใด
ใช่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวจองแจ้งในไลน์นะคะจ้าคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะแม่ไม่เกิน 3 วันเนี่ยพี่หนุ่มกลับไปอยู่บ้านแล้วใช่ใช่
สอบเว็บหน้าเนาะ อายมา อาย อายมา
เอาบอกเลยเอ้าวันนั้นแม่ทรายสั่ง ของไปให้
อายมานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก คบไป
ขอบพระคุณนะคะแม่
คักคัก น้องจึงรู้จักความจริง
จากความจริง
ลอยมาจีบพลีทั้งที่มีแฟนแล้วแอบอิง เอาความเงียบความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้หมอนี่ ได้หยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วก็ยังหาเรื่องมาแจวแอวกัน
ไปแล้ว
มาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารแฟนอ้ายหรือไร ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้
ขออนุญาตพี่หนุ่ม500เย
ทุกวั
้
น
ขอบพระคุณนะคะแม่รัฐจ๋า
ในยามเรานั่งข้างกัน
จ้า
อ้ายบอกคนทางบ้านจังได้
พี่หนุ่มกับทูนหัว
เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอ้ายก็ย้านน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ
หยุดนอกใจเธอ
หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ
อันนั้นใครเอ่ยจำปาจ้าแม่จ๋าจำปาค่ะแม่จอย
กับน้องอายให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเผลอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อเดี๋ยวคนทั้งบ้าน เป็นห่วง
เยอะ อัพตบมือให้รางวัลนักร้องของเราได้นะคะยายนวลยายนวล ให้รางวัล
กำลังฝึกค่ะแม่คลุคละกำลังฝึก
โอ้ยกำลังฝึกที่ไหนได้อยู่
ขอโทษเด้อจ้ะ เมตตาได้นะแม่ตีหนึ่งทุกคืน
ยายนวลจ้ะยายนวล
ขอบคุณมากจ้ะ
ตัวแฟนว่า
จำปาเอามาออกงานหน่อยจำปาอย่าไปอยู่บ้านหลาย ให้จำปาโชว์ตัวหน่อยอย่าไปอยู่บ้านหลายเอาออกมาหน่อยให้แม่แม่เห็น
คุณแม่มาเดี๋ยว
แม่มาแล้ว แม่สวัสดีค่ะ
มารับ เป็นพิธีกร
ไม่ไหวเหนื่อย
ไม่ไหวเพื่อน
เฉยๆแล้วกัน
อะไรนะ
จำปามาแล้วสวัสดีค่ะ
จำปามาแต่เช้าเลย
ยายนวลไม่ได้มาเด้อแม่วันนี้มาแต่ความ
สวัสดีครับ ครับ
มันก็อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
อร่อยค่ะ จำปา
ปลามาแต่เช้าเลย
โอ้มีข้าวโพดด้วย
แม่นแล้ว